นัตตี้แต่งตัวของเราเนี่ย นี่จะมาทำงานหรือมายั่วผู้เนี่ย
หนูสะดวกแบบเนี้ยน้าจะทำไมทำไมทำไม ตอกบัตรเดอะซีรี่ย์ตอน ก็สะดวกแบบนี้
แหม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 เจ นึกว่าแม่บ้านมาสมัครงานใหม่ดูสิ เสื้อผ้าเก๋แก่แต่งตัวอะไรของเจ๊เนี่ย ได้อย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะหาแฟนได้เนี่ย ไปดีกว่า
น้องเงือกใหญ่ไปไหนล่ะคะ
แหม
ไปเที่ยวยังไม่กลับมา
แหมแหมแหม งานการไม่ทำอีกแล้วแต่เมา นัตตี้แต่งตัวของเราเนี่ย นี่จะมาทำงานหรือมายั่วผู้เนี่ย
ทำไม
น้อยชิ้นมาเชียว
ไปหนักส่วนไหนของน้าคะชุดเนี่ยก็ชุดหนู ร่างที่ใส่เนี่ยก็ร่างหนู เงินน่ะก็เงินหนูซื้อ หนูสะดวกแบบเนี้ยน้าจะทำไมทำไมทำไม
ไม่ค่อยมีอยากจะโชว์ นี่ก็กินไม่หยุดเลย อ้วนขึ้นนะเรากินอย่างเดียวเลยเนี่ย ดูกล้ามเนื้อไบเซ็ปสิ โตไปไหนเนี่ยออกกำลังกายแขนเยอะนะเราเนี่ยส่วนอื่นด้วยสิมันจะได้โตๆมีอยู่เท่านี้
ไป
ทำไมน้าไม่ต้องอย่างนั้นกับหนูด้วย
คุณน้องไม่ต้องร้องค่ะคุณน้องคุณน้องอย่าร้อง ช่วยช่วยช่วยไหน
หนูรู้สึกแย่มากเลย
ค่ะ
คุณพี่คะทำไมน้าเขาเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
โอ้คุณน้องไม่ต้องเสียใจนะคะ โอ้นานิสัยไม่ดีมากเลยเนาะคุณพี่โดนเปล่าคะ
หนูรู้สึกแย่มากเลยอะ
โดนตั้งแต่หน้าประตูเลยค่ะคุณน้อง
โห
อืม ทำไมน้าเขาเป็นอย่างนั้นล่ะคะคุณพี่
โดนเหมือนกัน
ใช่ค่ะคุณน้อง
นี่เราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
เราต้องแก้เผ็ดนาเขาค่ะ
จัดหนักไปเลยค่ะ
จัดใหญ่จัดเต็มไปเลยไหมคะคุณพี่ถูกต้อง
จัดไปเลยครับ
แหมแหมแหม
กินอีกแล้ว
กินอะไรอยู่คะคุณนา
จิบกาแฟเป็นคุณชายเลยนะค
ถั่ว
ถู
พั
ะ
กอร่อย
กไหน ถั่ว
หมดแล้วนะคะน่ะซื้อใหม่ไหม
มันกล้วยอุ๊ย ขาดเผือกนะคะคุณนา อ่ะเอ๊ะแต่คิดว่าคงไม่ต้องอะค่ะเพราะว่านาก็มีเผือกเป็นส่วนอยู่แล้วนี่คะใช่ไหมคะ เอานะคะอย่ากินเยอะนะ ดูสิกระดุมหมาจะเด้งเข้าตาหนูอยู่แล้วโอ๊ยตายละ เอ๊ะเอ๊ะกินกาแฟอยู่เหรอคะคุณนา แล้วทำไม น้าไม่ลืมตามองหนู
นี่จะเกินไปแล้วนะเนี่ยไม่มีมารยาทเลยนะบูลลี่อะไรนะนักหนาเนี่ยเป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกัน
น้ารู้สึกยังไงบ้างล่ะคะ
เอ้าใครจะไปชอบล่ะพูดอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไงคะ
อืม
พวกหนูก็ไม่ชอบ
เอ้า
ใช่นะ
อืม
เราจะคิดอะไรมาก
พวกพี่ๆที่น้าไปบูลลี่เขาก็ไม่ชอบ
ก็แค่พูดขำๆนะเห็นอะไรไม่เข้าตานะก็แค่แซวเล่นแค่นั้นแหละ
อะไรที่ไม่เข้าตาน้าล่ะคะ รู้จักปะ Real Side Beauty อะ
อืม
Real Estate Beauty
รู้จักปะ Yeah เนี่ยทุกคนเขาก็มีแบบมาตรฐานของเขาความสวยในรูปแบบของเขาเองนะคะคุณน้า
เกี่ยวเลย
หนูจะอ่านอะไรให้ฟังนะคะ สุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 2 กล่าวไว้ว่า ลิ้นของคนฉลาดเนี่ยทำให้ความรู้น่าฟังค่ะ แต่ปากของคนโง่นะคะ ก็พรั่งพรูแต่ความเขลาออกมา คุณน้าจำไว้นะคะ
อืม ครับอืม
ขอโทษพวกหนูยัง
ขอโทษเดี๋ยวก่อนเลย
ใช่
จ้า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 ขอโทษจ้า
ไปขอโทษคนอื่นเขาด้วยรู้เปล่า
ถูกค่ะ
ค่ะสำนึกละมาไปขอโทษโดนพูดใส่ขนาดนี้
สบายใจแล้วค่ะคุณพี่
สบายใจใช่ไหมจ๊ะคุณน้อง
ใช่ค่ะ